อ่าสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ เออ พูดถึงเรื่องของ อ่าฟองน้ำก่อนใน Revo มีตรงไหนบ้าง นะครับ จุดที่หนึ่งก็คือตรงใต้เกียร์ ซึ่งผมได้ถ่ายคลิปไปแล้วแหละ รอบที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงหม้อน้ำ นะครับ ซึ่งผมก็ถ่ายคลิปแล้วว่าวิธีการเอาออกเอาออกยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็กลับไปย้อนดูนะครับ ในคลิปตรงนั้น ผมอยากให้ทุกท่านได้เข้าไปดูเนาะบางอย่างบางคลิปอ่ะมีอยู่คลิปหนึ่งมันก็บอกว่าไม่รู้ว่าถ่ายตรงไหน คือ มันเคยมีคลิปก่อนหน้านู้นแล้ว นะครับ มีคลิปก่อนอย่างเช่นถ่ายหม้อน้ำเนาะผมก็เคยถ่ายคลิปไปรอบหนึ่งว่า ต้องไปตรงนี้นะ ต้องไปตรงนี้นะ เออ มันจะมี หางปลาอยู่ ข้างล่างอ่ะ เราต้องก้มนะครับ ก้มแล้วมันก็จะเห็น พอเราหมุนได้ปุ๊บแล้วก็ถ่ายออกเลย แต่ถ้าเป็นในตรงข้างเครื่องอ่ะ เสียว ถามว่าถ่ายไหม ก็ควรจะถ่ายเลย ผมพยายามถามช่างแหละ แต่ก็เขาก็ก็คงจะ save เขาอ่ะ นะครับเขาคงจะ save เขาแล้วแหละ เพราะว่าถ้าถ้าเขาไม่ save อ่ะ เวลามันเกิดปัญหาขึ้นมา มันหัก มีปัญหาหลายอย่าง ก็ ก็ต้องมา ซื้ออะไรให้ลูกค้าอีก ลูกค้าจะได้ไม่เตียเสียตังค์สองเอ่อสองต่อ นะครับ ซึ่งซึ่งผมเองผมมองว่า เออ อย่างนี้ก็ดีเพราะว่าผมพยายามถามเขาหลายครั้งแล้ว ช่างที่ถ่ายให้ผม แล้วก็บอกว่า ช่างถ่ายไม่เป็นมั่งนู่นนั่นนี่มั่ง ก็เขาเป็นช่าง ผมเราไม่ได้เป็นช่างไงถ้าเราไป อันนี้ก็ ถามว่าผมถ่ายมากับช่างชุดเนี้ย อ่ะ กับช่างบอยกับช่างอะไรอีกคนนึงอ่ะตอนนี้ไปอยู่ศูนย์โตโยต้าแล้วนะช่างที่ถ่ายอ่าหม้อน้ำให้ผมไปอยู่ศูนย์โตโยต้าแล้ว นะครับ เข้าไปอยู่ในศูนย์เลยเพราะว่าออกจากช่างหลักนี่แหละช่างข้างนอกไปอยู่ช่างข้างใน นะครับ แล้วก็เรื่องของเบรก นะครับอ่าเรื่องของอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องของฟองน้ำก่อน ฟองน้ำ มีคนสงสัยเหมือนผมไหมว่า ทำไมต้องใส่ มันเป็นซับเสียงหรอหรืออะไรยังไงทำไมต้องต้องไปใส่ญี่ปุ่นตอบคำถามผมหน่อยครับ เออถ้ามาดูคลิปผมก็มาตอบคำถามผมหน่อยว่าทำไมถึงต้องใส่ฟองน้ำ เพราะอะไรทำไมต้องใส่ฟองน้ำ นั่นแหละครับ คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนั้นไง ใส่แล้วมัน เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยเป็น บ้านที่เอ่อ บ้านที่แบบว่าน้ำท่วมค่อนข้างบ่อย ลุยน้ำค่อนข้างเยอะ คือมันไม่ได้แบบเหมือนญี่ปุ่นไง ญี่ปุ่นน่ะ เรื่องของถนนหนทางเขาเนี่ย ดีกว่าบ้านเราเยอะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเขาอ่ะดีกว่าบ้านเราเยอะ อันนี้คือถ้าเทียบจากประเทศต้นทางที่เป็นตัวหลักของรถญี่ปุ่นเลยนะ เออ การใช้รถของเขาห้าปีเขาเปลี่ยน ค่าครองชีพเขาสูง แต่ตอนนี้ก็อย่างว่าครับเศรษฐกิจคนของเรานี่มันค่อนข้างที่จะพังพอสมควร ก็อย่าไปโทษคนนั้นคนนี้เลยครับ เราก็ไม่รู้จะโทษใคร อย่างน้อยก็คือถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็ขอให้เงินเดือนมันอยู่ในเรทเดียวเรทเดิมอ่ะ ให้ประชาชนอยู่ได้ แต่ถ้าคนที่หาเช้ากินค่ำ บางคนจะออกรถหนึ่งคันก็ต้องเก็บจน โอ้หนักเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ญี่ปุ่น อ่าผมผมไม่แน่ใจนะว่าวิศวะวิศวะ วิศวกรเนี่ยเขาคิดยังไงของเขา โดยการเอาไปใส่ไว้หม้อน้ำถามว่าซับเสียงไหม มันก็ซับนะ แต่พอถอดออกถามว่าเครื่องมันดังไหมรีโวไม่ค่อยดังขนาดนั้นนะครับ ล่าสุดผมเพิ่งเช็คช่วงล่างไปก็ไม่มีผุนะ ไอ้ตรงที่ว่าผมถอดออกอะเออ เพราะว่า พอผมล้างรถเสร็จผมไปล้างช่วงล่างใช่ไหมก่อนที่ผมจะถอดเนี่ยประมาณสักแปดหมื่นโลมั้งก็ปกตินะ มันก็เกือบจะจะผุแล้วแหละ มันก็มีรอยผุเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้ผุแบบจนกระทั่งว่าน่าเกลียดอะเออ มันก็พอที่ที่จะรักษาได้ แต่ถ้าผุมาก็ก็หลายหมื่นเหมือนกัน ผมก็เสียหลายหมื่นนะครับ ส่วนใหญ่มันไม่ผุภายในปีสองปีหรอก มันผุนู่นนะพอเวลาใช้รถไปสักระยะหนึ่งนั่นแหละมันจะเริ่มผุนะครับ ก็เลยขอให้ทางศูนย์ก็ถอดให้ถอดให้เลย บอกว่าไอ้ไอ้ตัวข้างล่างก็ถอดให้หมด และหลังจากนั้นหม้อน้ำเนี่ยผมกังวล ผมก็เลยใช้ให้ให้ทางช่างเนี่ยถอดออกเลย เขาก็ถอดออกให้ ถอดแบบไม่คิดค่าบริการด้วย ก็คือเป็นช่างที่รู้จักกันนี่แหละนะครับ เราหาช่างที่ไว้ใจได้ก็ถอดให้ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกครับ ไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟัง ตอนนี้ผมเห็นในในกลุ่มขับนะ เรื่องของหม้อน้ำทะลุนู่นนั่นนี่พังผุกระจุยกระจาย เพราะว่าสาเหตุเกิดจากการว่าไม่รีบถอด ใครจะถอดก็รีบถอดนะ อันนี้คือผมเตือนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยอย่างรีโวอย่างทุกยี่ห้อแหละครับ ทุกยี่ห้อแหละที่มีฟองน้ำซับอยู่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้แท้งน้ำใต้นู่นนั่นนี่ ถ้ามีก็เอาออก หรือมันก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าเป็นหม้อน้ำเนี่ย โอ้ มันหลายอย่าง มันมันมันหลายองค์ประกอบเหลือเกินนะครับ อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเงินสักหน่อยไปพ่นกันสนิมก่อนพ่นกันสนิมรอบต่อรอบนี้แหละจะไปพ่นพ่นให้มันเรียบร้อยให้มันจบนะครับ ก็พ่นไปสงสาร เพราะว่าตัวเองก็มีเงินออกรถได้แค่หนึ่งครั้ง เงินเดือนก็ผ่อนไปกับ รถยนต์นะครับ รถยนต์ไปครึ่งหนึ่งแล้วใช้ได้กินอยู่ครึ่งหนึ่งตอนแต่ก่อนเลยนะ รถยนต์ไปครึ่งได้กินครึ่งค่าน้ำมันค่าเช่าบ้าน ก็หายไปละ ก็ยังงงว่าเอออยู่มาได้ยังไงตอนสุดท้ายตอนนี้ก็เป็นไทยแล้วก็รอดไปหนึ่งหนึ่งเคสแล้วโอเคพอพอรับได้ นะครับ เหลือโน่นนะครับไป maintenance อีกนู่นนั่นนี่ เราอย่าคือจนกระทั่งว่าถามว่ามีคน ผมโดนที่บ้านด่านะ เก็บเงินทำไมต้องเก็บรถไปรถกับรถบ่อยแท้ จะไปรู้เหรอครับ แล้วเกิดโช้คเสียขึ้นมาตัวต้นละเท่าไหร่ค่าซ่อมเท่าไหร่ อย่าไปรอซ่อมครั้งเดียวเพราะว่ารถที่บ้านที่เห็นใช้อยู่คันหนึ่ง นะครับรอให้มันพังจนแบบ หนักอาการสาหัสแล้วอ่ะถึงถึงจะเปลี่ยน เข้าใจนะครับว่าไม่มีตังค์แต่ผมเนี่ยก็คือถ้ามีเงินอ่ะผมก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบเอาผมรู้ว่าอะไรที่จะเสียก่อนเสียหลังผมก็ไล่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 เปลี่ยนให้หมด ดีกว่าไปเปลี่ยนตอนหลังครับถ้าเปลี่ยนตอนหลังนี่บันเทิงนะจะบอกให้ อันนี้คือเอาประสบการณ์ตรงๆจากผมนี่แหละเพราะผมเองเป็น เอ่อเงินคนมีเงินไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่ มีพออยู่พอกิน ไม่มีให้ใครยืมอะครับเอาง่ายๆนะครับทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนผมนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างที่จะแย่แม้แต่กระทั่งขายรถมือสอง ล่าสุดที่มีคนลงครับ สี่ประตูวิ่งแค่สี่หมื่นโลน่าจะปีสองพันสิบเก้ามาขายเต็นท์ตีให้สามหนึ่ง มาบอกน้าเก็บไปเถอะ ถ้าน้าสามหนึ่งแล้วรถผมเท่าไหร่อ่ะ อ่ะดูนะครับรถผมกี่โล ดูนะอันนี้ผมขอควบสองเรื่องนะ เนี่ยดูนะครับว่ารถผมกี่โล เก้าหมื่นเกือบแสนแล้ว ผมจะเหลือเท่าไหร่ล่ะทีนี้ เออก็เลยบอกนะขนาดรถน้ายังยังสามแสนหนึ่ง แล้วรถผมมันจะไม่เหลือแสนกว่าบาทละครับ รถ แคบผมเนี่ย ไม่เหลือแสนกว่าบาทละครับไม่ตายเหรอ เก็บไว้เถอะครับ ช่วงนี้รถน้ำมันขายยากและอีกอย่างหนึ่งคือได้ข่าวมาแว่วๆว่า ในประมาณสักปีสองพันสี่สิบ รถน้ำมันจะกลับมาบูมอีกครั้ง อันนี้คือตามข่าวที่ ฟังจากเฮดไลแม็กมานะ เพราะว่าทางนู่นนะครับทางตะวัน ทางโลกตะวันตกของเราหรือทาง อ่าอเมริกา จะมีการ กลับมาใช้รถน้ำมันเพราะด้วยความที่ว่า แบตเตอรี่ รถที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนหรือ อี วี ล้วนอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะมีปัญหา เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำใจ สำหรับผมผมมองว่า รถทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปตอนนี้บ้านเราคือราคาน้ำมันมันแพง บางพื้นที่น้ำมันมันถูก เพราะใช้คำว่าอุดหนุน ผมว่าน้ำมันถูกเนี่ยคนจะใช้ รถมากกว่าน้ำมันแพงนะเชื่อผมไหม เออและอีกอย่างหนึ่งการใช้การใช้น้ำมันถูกเนี่ยอันนี้คือขอเล่าไปเรื่องอื่นก่อนนะ หลักๆผมขอจะเป็นเรื่องของหม้อน้ำอะไรเงี้ยถ้าเป็นน้ำมันแพงเนี่ยคนจะ ใช้รถเยอะกว่าน้ำมันไอ้คนถ้าเป็นรถน้ำมันน้ำมันถูกเนี่ยคนจะใช้รถเยอะมากกว่าน้ำมันแพงด้วยซ้ำคนจะวิ่งออกต่างจังหวัดมันไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกครับมีแต่กำไรทั้งนั้น บริหารดีๆโอ้ยคน ยิ่งแบบบางคนนะถ้าเจอน้ำมันอะไรนะสิบห้าบาทอย่างเงี้ยโอ้ยผมวิ่งกลับต่างจังหวัดทุกอาทิตย์เลย สบายเลยครับ แต่ทีนี้น้ำมันสิบห้าบาทมันก็มันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ เออแต่มันเป็นไปได้อยู่ช่วงหนึ่งที่มันเป็นโควิดอะ สิบสามสิบสี่บาทกลับบ้านไม่ได้ <laughs> ก็ไปไหนไม่ได้เลยช่วงนั้นใครอยู่กรุงเทพห้ามออกต่างจังหวัดอีกโอ้ยกรรมชีวิต อุตส่าห์จะได้วิ่งน้ำมันสิบสี่บาทสิบห้าบาทซะหน่อยไม่ได้วิ่งซ้ำ ราคาน้ำมันเลยถูกเพราะว่าเศรษฐกิจพังพังทั้งระบบ นะครับเนื่องจากว่า ก็รู้กันอยู่นะนะครับช่วงประมาณน้ำมันสิบสี่บาทสิบห้าบาท แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วดิน้ำมันสามสิบกว่าบาทแล้ว นะครับ ทีนี้ก็ อ่ะ พอ ญี่ปุ่นออกแบบมานะครับ ใส่พวกซับต่างๆซับ ไม่ว่าจะเป็นซับเสียงใต้ท้องซับเสียงตรงข้างหน้าเพื่อให้มันเงียบ กลายเป็นผลเสียกับประชาชนผู้ใช้รถโดยเฉพาะบ้านเราอย่างที่ผมเล่าเกริ่นไปตอนต้นคลิปว่า น้ำ บ้านเรามันท่วมค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะใครที่วิ่งแถวกรุงเทพ รถมีโอกาสเสี่ยงพังกว่ารถจังหวัดอื่นแต่ถามว่าจังหวัดอื่นพังไหม มีพังแน่นอนครับ ไม่ต้องสืบ พังแน่นอน พังทุกจังหวัดแหละครับถ้าคุณไม่รักษาคุณไม่ล้าง ยังไงก็พัง นะครับพังแน่นอนไม่ต้องสืบ อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับตรงนี้ก็นี่เห็นไหมน้ำท่วมมานี่พอน้ำท่วมมาคุณไม่ล้างรถโอกาสพังก็มีครับไม่ว่าจะเป็นรถที่ไหนไม่ว่าจะเป็นรถต่างจังหวัดหรือรถในกรุงเทพ พังหมดแล้วครับ เพราะคุณไม่รู้จักล้างเดี๋ยวตอนนี้ล้างไม่ได้ครับฝนตกบ่อยทุกวัน ไม่ไหวจริงๆนะครับ และอย่างหนึ่งก็น้ำบ้านเราก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับโดยเฉพาะน้ำฝั่งธนเนี่ย เป็นน้ำที่เกิดถ้าน้ำท่วมเนี่ยเกิดจากน้ำก่อยทั้งนั้นเลย นะครับ ผมอยู่ตรงนี้มา ตอนสมัยผม อยู่กรุงเทพปีสี่สองมันยังไม่ใช่มันมันยังไม่ขนาดนี้ตอนนี้มันก็มันก็วิวัฒนาการไปตามยุคตามสมัยมันนั่นแหละ นะครับ ระบบระบายน้ำผมว่าโซนนี้ไม่ไม่ไม่ท่วมกว่าเพื่อน ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไร แต่ถ้าโซนหลังจากนู่นน่ะแถวแถวชุมชุมชนบางกุ้งอ่ะก็น้ำค่อนข้างที่จะดันพอสมควรแล้วส่วนใหญ่จะเป็นน้ำกร่อย การกัดกร่อนมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าโซนนี้ แต่ก็ มีโอกาสเสี่ยงที่จะกัดกร่อนได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้จักรักษาไม่รู้จัก ล้าง ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ฝากนะครับ ถ้าใครอยากถอดก็ถอด ผมก็ถอดนะ ถอดหมดแล้ว ข้างหน้า ตรงใต้หม้อน้ำถอดแล้ว แล้วก็ตรงใต้เกียร์ก็ถอดแล้ว ไอ้ใต้ อ่างน้ำอ่างอ่างน้ำมันเครื่องก็ถอดแล้วนะครับ ถอดหมดแล้วบอกวิธีการแต่ส่วน ส่วนที่ ถอดใต้เครื่องเนี่ยผมผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เพราะว่าเอาไปถอดที่ศูนย์ ให้สั่งให้ศูนย์ถอดให้เลย เขาก็ไม่คิดค่าถอดหรอกเขาก็ให้ถอดให้เพราะว่า เราเองเราก็ถามว่าเราก็เสียดายไหมเสียดายอะไรอะไรยังอยู่นะ ที่บ้านแต่ตอนนี้ก็ ไม่อยากกลับไปใส่คืนแล้วเพราะว่าเราวิ่งน้ำค่อนข้างบ่อยและแต่ ถึงแม้ผมจะวิ่งบ่อยขนาดนั้นผมก็ยังล้างช่วงล่างค่อนข้างบ่อยนะ วิ่งปุ๊บไปล้างปั๊บวิ่งปุ๊บไปล้างปั๊บน้ำก่อยอ่ะต้องล้างออกเลย ลุยน้ำเสร็จต้องล้างเลยไม่งั้นเละครับ ไม่เหมือนน้ำธรรมดานะน้ำดินยังพอทนได้แต่ถ้าน้ำแบบน้ำก่อยไม่ไหวจริงๆรถพังหมดนะครับ ถอดได้เลยนะครับดีกว่าทิ้งไว้ถ้าทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทำให้รถพังโดยใช่เหตุนะครับ ใครที่วิ่งน้ำก่อยมาบ่อยๆก็หาที่ล้างอัดฉีด ทุกอาทิตย์หรือถ้าใครมีเครื่องล้างอัดฉีดก็อัดฉีดช่วงล่างตัวเองแต่ถ้าก้มใต้ท้องรถไม่ได้ก็ใช้วิธีการ ทำไงอ่ะก็ไปจ้างร้านเขาก็ได้ล้างบอกล้างช่วงล่างเต็มระบบ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม บอกก่อนนะช่วงล่างจำเป็นต้องล้างบ่อยไหม ช่วงล่างถ้าจำเป็น ต้องล้างบ่อยนี่คือล้างล้างได้ตลอดแหละครับช่วงล่าง พอล้างเสร็จคุณก็ไปวิ่งสักหน่อยหนึ่งมาวิ่งพารถออกกำลังกายให้น้ำมันสะเด็ดตัว หรือใช้วิธีการเช็ดแห้งก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครเช็ดหรอกอย่างผมก็ล้างเสร็จก็เอาออกมาวิ่งเลย วิ่งให้รถมันแห้ง ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็ทนด้วยนะครับ รถผมมาอยู่นี่มาหกปี ปีนี้เข้าปีที่หกก็ ทนทานดีนะ เพราะว่าผมไปพ่นกันสนิมรอบที่หนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปพ่นอีกเลยเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันไปกับเรื่องอื่นหมด ตั้งใจว่าจะไปพ่นก็ <laughs> ไม่ได้พ่นอยู่ดี นะครับก็ ฝากนะครับ ใครจะถอดก็ถอด เพราะว่า ผมอะถอดแล้ว อ๋อใช้คำนี้ไม่ได้ เอางี้ดีกว่าให้ทุกท่านไปถอดดีกว่า แต่ใช้คำ คำพูดว่าใครจะถอดก็ถอดไม่ได้ ต้องใช้คำว่า ใคร ถอดรีบถอดเลยนะครับ ผมแนะนำ ไม่ควรเก็บไว้นะครับ ถ้าเก็บไว้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คืออาจจะซับเสียงได้ดี แต่ถ้าข้อเสียก็คือถ้าเกิดมันชื้นมากๆเข้าแล้วคุณรถคุณจอด แล้วก็ไม่ได้วิ่งให้มันระบายความชื้นออกจากระบบ มีโอกาสที่จะขึ้นสนิมได้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ก็คลิปนี้ก็แนะนำให้ถอดนะครับ จะได้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ เพื่อรักษารถของคุณเองแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าซ่อมที่แพงนะครับ แค่เปลี่ยนคานหน้าขึ้นมาเขาก็คิดว่ารถคุณไปซ่อมไอ้โดนชนหนักมาด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ เก็บคานเดิมไว้ดีกว่านะครับ เวลาขายต่อขายอะไรอย่างนี้ก็จะได้ขายง่ายนะครับ พยายามรักษารถคุณไว้ ถ้าบางคนคิดที่จะขายต่ออยากเปลี่ยนรถใหม่อยากเปลี่ยนเป็นสี่ประตู อยากเปลี่ยนเป็น Fortuner อ่าแล้วแต่ก็รักษาไว้ให้ดีๆแต่ถ้าบางคนบอกว่าเอาไว้ใช้สักยี่สิบปี ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่คุณนะครับ เพราะว่ารถรถรุ่นเก่ายังไงผมว่าผมมองไม่ว่าถ้าอันนี้ก็ยังพอมีราคาให้เห็นอยู่นะครับ รถรุ่นเก่าๆผมก็ยังอยากเก็บไว้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอยติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ